แผ่นดินแห่งนี้นั้นมีค่าล้น ด้วยเลือดของบรร
ไม่ดกไม่เด็กไม่เล็กสักหยอกหยอกซอกหยอกซากหยอกซี่หยอก
นะครับ9:30นะครับก็จะมีพุทธบริษัทนะครับจะมา ทั้งหมดเลยนะครับเข้ามาข้างในทั้งหมด เพื่อจะได้ ร่วมเลย นะครับ เอากราบนมัสการ ตอนนี้ท่านประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยครับผม ต่อไปนะครับก็ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้มีสังโฆ สังฆังนะโม มิยา ติสรเนนะสห ปัญจ ศีลานิยาจา มา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
ตัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
สรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิทุติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สรณังคัจฉามิ
ตาติยามปิสังฆัง
ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวระชาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยาภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะมะยังพันเต ทีปา ภิกขุสังฆัสสะ ทีฆรตัง หิตายะ สุขายขอน้อมถวาย ซึ่งเทียนพรรษา เทิน
สาธ
ขอเชิญนะครับถวายเทียนถวายนะครับเทียนทั้งหมดเลยช่วยกันช่วยกันช่วยกันท่านรองเอครับมาช่วยถวายเทียนด้วย
ุ
เป็นโยม ช่วยกันนะครับเนี่ยครับตรงเนี้ยช่วยยกด้วย เทียนมันล้นก็ยก
ตอนเยอะๆไม่ต้องยกก็ได้
ของมาเลยครับแล้วก็เทียน เทียนทั้งเจ็ด
มาเลย หอมเลยจ้ะ นนจัดอะไรมา
มา นะมาช่วยยกกัน เอาสาธุ สาธุสาธุ สาธุ สาธุ ครับคอยปัญญาสาธุ สาธุ
พุ่งพุ่งของไทยพุ่งพุ่ง
สาธุ สาธุ ก็เรียกว่าอนุโมทนาให้นะครับบุญเกิดจาก
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วิ สัตุมาสุขี ทีฆายุโก ภวะ โน ธรรมาภวสุขัง ภา ลัง อายุทะวาภรังวันยาสุปาปัจจติ โนจะโภคาโห ติจยโสสัพพเทวตาสัพพพุทธา
อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานิครับผม สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่